สวัสดีครับผม เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานที่เราซื้อตัวของกล่อง Big Time กันใช่ไหมครับ แล้วก็มีสมาชิกหลังบ้านถามว่าพี่ช่วยสอนขายกล่องหน่อยผมเปิดซื้อมาได้หลายกล่องเลย แต่ผมอยากจะขายเนี่ยขายยังไงทำไม่เป็นอ่ะมาลองดูกันดีกว่า <laughs> ทำยังไง ก็มาลองดูด้วยกันนะผมก็ไม่เคยได้ตั้งขาย แต่วันนี้ผมลองตั้งขายดูกับมือถือ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในการตั้งขายด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เข้าไปที่ NFT นะครับ ตรงนี้ เข้ามาหน้า Binance เลยนะ แล้วก็กดที่ของเราตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ user center นะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ก็จะเจอไอเทมของเราอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับผม นี่ฮะ ส่วนกล่องเรานะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ นี่ฮะ Big Time อันไหนเอ่ยนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งขายอยู่ก็ตรงนี้นะลองตั้งขายดูนะ ผมก็ตั้งขายใบละ 15 ดอลนะครับ ก็ราคา 30 BUSD ก็คือ 30 ดอลลาร์นะ อ่ะสมมติผมอยากจะตั้งขายตัวนี้แต่ผมเปิดหมดแล้วนะ คุณสามารถกดแบบ list NFT ได้เลยนะฮะ กดสมมติจะขายนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า อันนี้ถูกนะ normal นะครับ นี่ก็คือ common นะครับ กดแล้วก็ตั้งนะครับ ซื้อเป็นเซตราคานะ อันนี้ก็คือฝั่งนี้ก็คือน่าจะประมูลนะครับผม ราคาคุณมีกี่กล่องมันก็กด max ตอนนี้มันบอกว่าคุณมีแค่1กล่อง ถ้าคุณกด max อันนี้ก็ขายกี่กล่องที่คุณมีนะครับ สมมติมี6กล่องก็มันก็ max 6แต่ถ้าคุณอยากจะขายทีละ1กล่องนะครับ ก็กดไป1กล่อง1กล่องกล่องแบบนี้ทำไป6ครั้งนะ สมมติว่ามี6กล่อง แต่ถ้าอยากขายหมดเลยก็กด max นะครับ เหมือนกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ของผมคือ2กล่องก็รวมเป็น30ดอลลาร์ อ่ะ1กล่อง สมมติตอนนี้ผมขาย15ดอลลาร์ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ BUSD นะ แค่นี้ฮะเขาก็บอกว่าค่า fee ที่ใช้บริการตรงนี้ก็ 0.3 BUSD นะครับ คุณจะตั้งขายถึงวันไหนนะครับตอนนี้ก็ตั้งได้นะครับผม ก็แค่นี้ฮะ นะครับ เรียบร้อย ลองไปดูหน่อยซิตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 7 วันนะครับ นี่ขายได้ ถ้าเกินอย่างนั้นก็มาตั้งขายใหม่เนาะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็เรียบร้อยก็กดครับ confirm ประมาณนี้ครับผม เห็นไหมก็ไม่ยากนะ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะ กลับมาที่เดิมครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ แล้วก็นี่ฮะ on sale เรียบร้อยนะครับมีแจ้งข่าวมานี่ว่าคุณตั้งขายไว้นะครับ โอเค น่าจะไม่ยาก น่าจะทำได้ แค่นี้ครับ โอเค คลิปนี้สั้นมาสั้นๆ แค่นี้นะ น่าจะได้นะ ไม่ติดตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ วันนี้ไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe